สวัสดีครับ ช่างแตกจักรพงษ์นะครับ เจ้าเก่าเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ช่างมากับจักรเล็กกระเป๋าหิ้วนะครับจักรเล็กกระเป๋าหิ้วตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Elvira นะครับ Elvira ที่เพื่อนๆเห็นป้ายตรงนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มี Elvira เยอะไอ ซีรีส์นี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยปาร์ตี้ใช่ไหมฮะ ที่อยู่ข้างบนก็จะมีคำว่า Renova นะครับ ซึ่งเล็กกระเป๋าหิ้วตัวนี้นะครับ ช่างมาในคลิปยาวเพราะว่าช่างจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจว่า จุดปรับตั้งนะครับ มันจะมีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับ สีเขียว เพื่อนๆจะมีสีเขียวกับสีชมพูนะครับ สีเขียวเป็นรุ่นเก่านะครับ การปรับความตึงหย่อน ของเส้นด้ายเวลาเราเย็บเนี่ยนะครับ เราปรับตรงไหนก็คือปรับตึงหย่อนตรงเนี้ยช่วงเนี้ยนะครับที่ด้ายมันหนีบอะนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะครับ สีชมพูเนี่ยตัวเนี้ยเครื่องนี้ซีรีส์เนี้ยนะครับ ช่างได้มาจากลูกค้าแล้วช่างมาเจอนะครับ มันจะใช้การปรับที่เป็นปรับ stepping motor นะครับ ซึ่งไม่ใช่จึงดิ ซึ่งใช้เฟืองนะครับ ฟันเฟืองในการดันปรับ แต่นะครับ เพื่อนๆอาจจะงงที่ว่าใช้รุ่นนี้แล้วทำไมเวลาเรากดโอเคแล้วทำไมมันไม่ถึงโอเคทำไมมันถึงไม่ถึงปรับได้ให้เรานะครับ แล้ว เราจะใช้งานมันยังไงนะครับ ประมาณนั้นเนาะเพื่อนๆนะครับ อันนี้นะครับ ผมมาให้เพื่อนๆดูฟังก์ชันหน้าจอก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะอธิบายแบบ ถ้าผิดพลาดผมก็กราบขออภัยนะ ผมไม่ได้ซ่อมจักรเล็กนะครับ ผมใช้ความรู้สึกของผมนี่แหละนะครับ ในการที่จะอธิบายเพื่อนๆให้เข้าใจว่าการใช้งานของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกผมจะเริ่มจากกรรไกรนะครับ ปุ่มกรรไกรปุ่มนี้นะครับ เวลาเรา เย็บงานมานะครับ เราเย็บงานสมมุติว่าผมกดสีเขียวเนาะนะครับ สีเขียวเนี่ยมันจะมีสีเขียว ตอนที่เวลาเราลงตีนผีนะครับ เรายกตีนผีเนี่ยถ้าเรากดเนี่ยจักรมันจะไม่วิ่งนะครับ มันจะเตือนตรงนี้ บอกว่าให้คุณเอาตีนผีลงก่อนนะ คุณถึงค่อยเย็บนะครับ ประมาณนั้น ผมเอาตีนผีลงปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดสีเขียวเราสามารถที่จะกดแล้วก็ทำให้มันทำงานได้เลย เวลาหยุดเราก็หยุด อันนี้ก็คือกดออโต้นะ มันจะมีขาเหยียบด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าส่วนมากลูกค้าจะไม่ใช้ขาเหยียบ นะครับ ขาเหยียบสั่งงานไม่ค่อยใช้หรอก ส่วนมากจะใช้กดตรงนี้เอา หรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องถามลูกค้านะครับ อันนี้คือกรรไกรนะครับ เวลาเราเย็บมาปุ๊บเนี่ย เราต้องการที่จะตัดงานเพื่อจบเนี่ย เรากดกรรไกรครั้งหนึ่ง เข็มเด้งขึ้น เข็มเด้งขึ้น กรรไกรตัดให้ นะครับ นี่นะครับ เขาตัดให้นะครับ ปกติแล้วจักรเย็บกระเป๋าหิ้วเนี่ย มันจะไม่ ถ้าเผื่อตัวไหนไม่มีตัวตัดเนี่ย มันก็ต้องเอา เข็มหมุนเข็มขึ้น แล้วก็ดึงงานออกข้างหลังแล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ แต่ตัวนี้จะมีลูกกรรไกรก็คือมีกรรไกรด้านล่างที่มันจะเป็นแบบ สอดมาแล้วก็สวมตัดตรงกระสวยนะเพื่อนๆเนาะ อ่ะ2 นาทีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ มา ปุ่มนี้นะครับจะปุ่มเป็นปุ่มที่เป็น หรี่ความเร็วเขาเรียกนะครับ เพิ่มความเร็วก็คือลูกศรปกติแล้วจะอยู่กลางก็คือความเร็วเขาจะอยู่กลาง แต่ถ้าเราเย็บนะครับ ถ้าผมเลื่อนมันมาสุดมันก็จะช้าเห็นไหมฮะเพื่อนๆสังเกตเข็มนะครับถ้าผมเลื่อนมาเรื่อยๆมันก็จะเริ่มเร็วขึ้นนะครับอันนี้คือปุ่มปรับความเร็วนะครับ เนาะ เข้าใจนะครับปุ่มปรับความเร็วนะตัวเนี้ย นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมาอีกทีเดี๋ยวผมขอเลื่อน เลนกล้องลงมาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวค่อยเลื่อนขึ้นเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยอันเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นเห็นเป็นรูปเต่า รูปเต่าก็คือมันจะเป็นรูปที่เวลาเรากดมันจะไปทีละครึ่งเข็มเห็นไหมฮะขึ้นกดอีกลง กดอีกขึ้นกดอีกลงกดอีกขึ้นกดอีกลงก็คือสัญลักษณ์ของเต่าก็คือช้านั่นเองเพื่อนๆนะ ใช่ไหมนะครับอันนี้ก็คือ กดเวลาเรากลัวเราจะเลยอ่ะเลยงานของเราเนี่ยเวลาเราเย็บเร็วๆไปเนี่ยปึ๊บเรากดหยุดก่อนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเลยมุมเราแล้วเราก็กดเต่า ปึ๊บมันก็จะมาให้ทีละเข็ม ปึ๊บมันก็จะมาให้ทีละเข็มโอเคเข้าใจนะไอ้ปุ่มลงมาอีกปุ่มหนึ่งเนี่ยปุ่มเนี้ยนะครับมันจะมีเหมือนกับลูกศรที่ว่าเราขับรถเนี่ยมันเหมือนกับลูกศร reverse อะครับเป็นลูกศรเหมือนกับเกือกม้าเนี่ยเวลาเราขับรถน่ะก็คือเวลาเรากดเนี่ยกดแช่เนี่ยเขาจะเดินไปถอยหลังก็คือเป็นปุ่มย้ำนั่นเองนะครับส่วนมากเราเย็บงานเนี่ยมันก็จะมีงาน ย้ำถอยหลังเดินหน้าถอยหลังก็คือล็อกหัวล็อกท้ายนั่นเองเวลาเราเนี่ยเย็บเนี่ยเรากดปุ่มนี้นะครับก็จะถอยหลังให้เห็นไหมฮะช้าๆถ้าเรากดแช่มันจะช้าเราปล่อย ปุ๊บกดมามันก็จะเดินหน้าเห็นไหมฮะ โอเคนะปุ่มนี้จะเป็นปุ่มสั่งงานของตัวจักรนะครับมาฝั่งนี้ทีนี้ เลื่อนยังไงอะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งกราบขออภัย มาทางนี้เพื่อนๆเนาะมาแผนมาทางนี้นิดนึงนะครับช่วงนี้เพื่อนๆมันจะปุ่มของElvira party นะครับจะมีสีเขียวสีชมพูเนี่ยปุ่มเขาจะคล้ายๆกันนะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นปุ่มถอยหลังก็คือ reverse เวลาเรากดไปที่โปรแกรมอื่นเวลาเราจะกดกลับมาเนี่ยเราก็กดสมมุติมันอยู่โปรแกรม2ถ้าเรากดครั้งหนึ่งมันจะมาที่เริ่มโปรแกรมใหม่นะครับเห็นไหมฮะกดครั้งหนึ่งมันจะมาเริ่มโปรแกรมใหม่ถ้าเผื่อเราจะเลื่อนโปรแกรมอื่นก็คือเราก็ต้องกดไปหาที่โปรแกรม2สมมุตินะ อันนี้ก็ตัวนี้จะเป็นปุ่ม reverse อันนี้จะเป็นปุ่มเลื่อนหาโปรแกรมว่าเราจะใช้โปรแกรมอะไรที่อยู่ข้างบนนี้ นี่ข้างบนตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้มันจะมีลายให้เห็นนะ เราเลือกไปเลยนะครับว่าเราจะเอาเย็บแบบไหนนั่นเองเนาะอันนี้คือปุ่มกลับเนาะตัว R เนี่ยนะครับ ส่วน ถัดมานะครับจะเป็น ABC ก็คือเป็นปุ่มเลือกลาย ABC นะครับเพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะครับถ้าเรากดไอ้พวกที่มันเป็นลายอะไรที่มันแปลกๆเนี่ยตีนผีถึงมันจะลงแต่มันขึ้นสีแดงหมายถึงว่าเราต้องเปลี่ยนตีนผีให้มันเข้า กับชิ้นงานที่เราจะทำ ABC นั่นเองนะถ้าเผื่อมันเป็นสีเขียว เนี่ยถ้าเผื่อปุ๊บเราเปลี่ยน ตีนผีอะไรเสร็จแล้วเรามากดโอเคเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวนี้เกิดสีเขียวขึ้นก็คือพร้อมที่จะเย็บนั่นเองเนาะอันนี้ ABC ปุ่มเลือก ABC ก็คือเลือก pattern ที่เราจะเย็บนั่นเองนะครับกลับมานะครับตัวนี้จะเป็น pattern ที่เป็นวงกลม อันนี้เห็นไหมฮะมันจะเป็นรูปโค้งรูปโค้งรูปโค้งนะครับเป็นวงกลมนั่นเองเนาะเพื่อนๆอ่ะกราบขออภัยนี่เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าผมไม่รู้ว่าหรี่แสงตรงนี้ตรงไหนนะครับชัดไม่ชัดเป็นแนวแล้วกันนะอันนี้นะเลื่อนมาอีกอันนึงก็จะเป็นเวลาเรากดเข้าไปมันจะเป็น เลือก pattern ที่เป็น pattern ธรรมดาแล้วมาหาซิกแซกนั่นเองนะครับเพื่อนๆปุ่มนี้ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกดตัดก่อน อันเนี้ยปุ่มเนี้ยมันจะเป็นปุ่มที่นะครับเห็นไหมฮะ กดขึ้นมามันจะเห็นพี่เพื่อนเห็นเข็มอยู่ตรงนี้ไหมเข็มอยู่ตรงกลางเวลาเรากดตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็น สัญลักษณ์ของโปรแกรมที่2ก็คือเย็บอยู่ตรงกลางของตีนผีนั่นเอง นะครับเห็นไหมเนาะ นี่เห็นไหมนะครับมานะครับต่อไปข้างบนก็คือตัวนี้จะเป็นปุ่มเลื่อนหาโปรแกรมก็คือเวลาเราจะเลือกโปรแกรมเนาะสมมุตินะครับผมจะมาตรงนี้นะครับให้มันมาอยู่ที่มันจะมี1 2 3 4 5เลื่อนไล่เลย ลายมันมีกี่ลายอ่ะเพื่อนๆก็เลื่อนไปเห็นไหมฮะมันก็จะเลื่อนหา เห็นไหมฮะเวลาเราต้องการลายอันนี้ก็คือปุ่มกลับเลยแล้วกลับเลยแล้วกลับเราจะเลือกผมเลือกไอตัวจะเย็บไอ pattern ที่2เนี่ยผมก็กดโอเคปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าหน้าจอคำว่าโอเคเลย มาทีนี้นะครับ ไคลแม็กมันอยู่ตรงนี้เพื่อนๆมาไคลแม็ก7 นาทีแล้วไอตรงเนี้ยนะครับเพื่อนๆอันเนี้ยมันจะมีมาเพิ่มเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับไม่ใช่มาเพิ่มหรอกมันมาตอนไหนไม่รู้แหละผมก็ไม่รู้แหละมันก็มีมาบางทีเนี่ยบางรุ่นเนี่ยนะครับเขาจะปรับอยู่ตรงมือก็คือใช้การหมุนอยู่ตรงนี้นะครับมันมีการหมุนอยู่ตรงนี้แต่รุ่นนี้นะครับมันจะใช้ stepping motor ในการหมุนเวลาเพื่อนๆได้งอกล่างงอกบนเนี่ย มานะ เวลาเพื่อนๆนะครับเย็บไปเนี่ยนะครับขออนุญาตเสียงแมวนะครับ ได้เนี่ยมันจะเป็นจุดๆอยู่ข้างบนเนี่ยสมมุติเห็นไหมฮะผมใช้ได้ข้างล่างสีฟ้านะ แล้วมันจะมาเป็นจุดๆอยู่ข้างบนเนี่ยถ้างอกข้างบนเนี่ยเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆมาปรับอยู่ตรงนี้นะครับมา ขยับมาหน่อยเพื่อนๆกดตรงนี้มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับข้างล่างสุดตรงข้างบนก็คือถี่ห่างข้างล่างคือซิกแซกกว้างยาวส่วนข้างล่างสุดเลยนะครับข้างล่างสุดเลยเนี่ยถ้าเรากดหาเนี่ยนะครับ เพื่อนๆดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะนี่นะครับนี่ มันเป็นแบบนี้นะครับเวลาเราเย็บไปเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะปรับได้แต่เวลาที่เรายังไม่เย็บมันจะปรับไม่ได้มันจะไม่หมุนเนาะนะครับถ้าเรากดมาโปรแกรมตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็เลื่อน ซ้ายขวาเนี่ยนะครับเวลาเราเลื่อนเนี่ยเพื่อนๆสังเกต stepping ตรงนี้ เห็นไหมฮะ เขาจะหนีบถ้าเป็นลบก็คือเขาจะหนีบน้อยหนีบน้อยหนีบเบานั่นเองงอกบนก็คือเราปรับให้มันหนีบเบาปกติ standard มันจะอยู่ที่0ก็คือหนีบกลางนะครับหนีบกลางถ้ามันงอกบนเนี่ยเราก็ปรับไปทางลบนะ ปรับไปทางลบนะถ้ามันงอกบนเนี่ยถ้ามันอยู่ข้างบนเนี่ยมันเป็นจุดๆอยู่ข้างบนเนี่ยเราก็คือว่ามันเป็นจุดข้างบนก็คือมันแน่นไป พอมันแน่นไปเนี่ยด้ายมันจะฟูขึ้นมาข้างบนนะครับก็เราก็ต้องกดมาที่ลบนะครับลบสักประมาณ4ก่อนนะครับถ้ามันยังงอกบนอยู่เราก็ลบมาที่เยอะๆหน่อยนะครับแต่ถ้ามันเป็นงอกล่างเราก็นะครับ เลื่อนมาทางฝั่งบวก แค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆแต่ standard เขาจะอยู่ที่0เนาะเราต้องดูชิ้นงานของเราก่อนนะครับเวลาเราเลื่อนเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้ stepping มันก็จะหมุนตามนะครับผมเลื่อนคลายมันก็จะคลายไปทางซ้ายผมเลื่อนขวามันก็จะ หมุนแน่นมาทางขวานั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะง่ายๆเสร็จแล้วมันก็ตามงานของเราอันนี้คือใครบางคนไม่รู้นะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆเวลาเราเย็บแล้วก็ มานะครับอันนี้ผมอยู่ที่บวก3ถ้าบวก3เนี่ยถ้าเผื่อบางทีบางงานมันจะงอกข้างบนเลยนะครับ ถ้าเราปรับตามชิ้นงานของเราเนี่ย ถ้าเรารู้จุดปรับของเราเนี่ยมันก็จะโอเคนะครับเพื่อนๆนะประมาณนี้นะครับกับ Elvira party สีชมพูนะครับ มีความรู้แค่นี้แหละนะครับเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็ขอบคุณที่เพื่อนๆ เข้ามาเยี่ยมบ้านของช่างนะครับ วันนี้อยู่กับจักรเล็กเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นจักรอุตสาหกรรมแล้วนะครับวันนี้สวัสดีครับ